อยู่เฉยๆเป็นไหมในมือโอ้โห
ไม่เป็น อยู่ที่ด้านนะ
หมอนวดยังไม่ปานอ่ะ
ก็บอกว่าปวดอย่างกับคนเป็นหมอนวดอะมีแต่หมอนวดนะแล้วที่แขนตึงขนาดเนี้ย
ฟิตเนส
<laughs> ฟิตเนสฟิตเนสในบ้าน
ฟิตเนส
Yeah, what?
ฮะ
What?
Nothing.
Yeah,
Not sport finger.
when you say nothing, then it's a lot.
เยอะ
Not sport finger. I play with fitness but you not sport finger.
อืม
มันก็กีฬาเหมือนกันพวกหนูกีฬานิ้วออกกำลังกายนิ้ว
แต่ถ้านวดทุกอาทิตย์เดี๋ยวเขาก็ทนได้เองแล้วเมื่อก่อนเขาก็ทนได้
ดู อุ้ยอุ้ย
ลองมันสะดุ้งเลย
สะดุ้งกึดเลย
ดีใจดีใจ <laughs> ชอบใจ
เมียเจ็บชอบใจ
ชอบใจ
มันจะกลายใกล้ปังปัง
มีการชอบใจอีก ไม่ได้ยินเสียงเด้ใครอยากได้ยินเสียง
อืออือ
เออ ไปขี้เหรอ แล้วก็เขายกโอ้ยเทจนเทจะตั้งตรงเลย นี่เป็นไง
ไม่ได้ยกมานาน